สวัสดีครับผมเฮงเฮงครับ มาสมัคร TikTok เพื่อรับเงินกันเถอะ
ทุกคนน่าจะพอรู้จัก TikTok กันบ้างมันคือแอปที่เปิดวิดีโอสุ่มมาให้สามารถทำวิดีโอของเราให้เป็นกระแสเพื่อใช้ในงานโปรโมตต่างๆ
ดู
เช่นขายของหรือประชาสัมพันธ์โดยวิดีโอจะส่งผู้คนได้มากกว่าโซเชียลแบบกันเลยจากก่อนอื่นดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากนั้นใส่รหัสเชิญดังนี้
ประ มาเริ่มอื่น
ได้แล้วจ้าต่อที่หนึ่งได้หนึ่งบาท ยกเว้น iOS จะไม่ได้หนึ่งบาทนี้
ต่อที่สองดูวิดีโอ
สิบนาทีทุกวันเป็นเวลา สิบห้า วันแรกที่ดาวน์โหลด ได้อีกสี่ร้อยเหรียญนั้นล่ะ
แต่ถ้าดูเยอะกว่านั้น
ถ้าดูตั้งแต่ สิบเอ็ด นาทีจนถึง สามสิบ นาที ได้เพียง สิบห้า วันแล้วก็ต้องเป็น สิบห้า วันแรก
ได้รับ
หนึ่งพัน เหรียญ ต่อที่ สาม ถ้าคุณอัปโหลดวิดีโอวันละ
วัน
หนึ่ง คลิป ภายใน ห้า วันแรกที่ดาวน์โหลดแอป คุณจะได้รับ หนึ่งพัน เหรียญ ต่อที่ สี่ แชร์หน้าแนะนำ หนึ่ง แชร์ต่อ หนึ่ง วันเป็นเวลา สิบห้า วันแรกที่ดาวน์โหลดแอปได้รับอีก สี่ร้อย เหรียญ ถ้าเราแนะนำเพื่อนต่อเราก็จะได้เหรียญอีกเช่นกัน คำเตือนทุกครั้งก่อนเริ่มภารกิจเราจะต้องเข้ามาหน้าแนะนำแล้วค่อยไปทำตามภารกิจต่างๆ หลังภารกิจสำเร็จจะรู้ได้ยังไงก็เช็คที่ notification แบบนี้แบบนี้ เฮงเองนั้นไม่ได้สักเหรียญหรอกเฮงก็เพิ่งมารู้เหมือนกันก็เลยมาบอกต่อหากข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ด้วยจ้า
ว้า จบซะละ ช่วยกดไลค์ให้หน่อยครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ